สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ รายการชื่ออะไรดี ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่วันนี้ฮะเราจะมาแปลเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกัน และเพลงแรกของคอนเทนต์ใหม่ของเราฮะที่เราจะมาเริ่มกัน วันนี้เราจะมาแปลเพลงใหม่ของ Tekashi sixnine ที่มีชื่อว่ากูพูดไปกูพูดผิดแน่เลย ผมว่าครับ จินเน่จิเอาเป็นว่าสักวันหนึ่งก็คงจะมีใครรู้ ชื่อเพลงว่าอะไรกันแน่ กูขอไม่พูดแล้วกัน เพราะเดี๋ยวพูดแล้วผิดเนี่ยจะโดนล้อกันไปยันชาติหน้ากันเลยทีเดียว แล้ววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่า บางส่วนอาจจะต้องถูกตัดออกไป แล้วผมก็จะมาแปลอาจจะแบบเป็นบาร์หนึ่งสองบาร์ทีเดียวให้ฟัง เพื่อที่จะไม่โดนลิขสิทธิ์กันอาจแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะ develop คอนเทนต์นี้จากคลิปนี้ไปยังไง ทีนี้มาฟังกันดีกว่าครับ เพลงใหม่ล่าสุดการกลับมาของ six nine วันเดียวได้ขึ้นไปเป็น trending กันเลยทีเดียวนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้เข้าไปดูที่ IG ของ six nine ครับ คุณก็จะเห็นว่า six nine ได้ทำการแก้แค้นโดยการพูดไว้ว่า เออ shout out to ทุกๆ คนนะฮะ ที่บอกว่าตัวเองเป็น King of New York อย่าง Fivio Foreign Rowdy Rebel หรือ Key Flock ก็ตามที่ออกเพลงมา แล้วก็เป็นกระแสกันมาอย่างมากมายเลย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ King is back แล้วเพราะภายในเวลา สี่ ชั่วโมงเขาทำไปได้ หนึ่งจุดสาม ล้านวิวกลับเข้ามาเป็นอันดับ สิบเอ็ด trending และปัจจุบันล่อไปถึง สี่จุดห้า ล้านวิวเพียงในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะและเนื้อเพลงจะพูดถึงอะไรบ้าง เพราะผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดางานนี้ Diss Chief Keef Diss King Von Diss Lil Durk ไปรอฟังกันเลยดีกว่า
They be saying this and that, all that shit is cap. Pull up on them real life like where the energy at. Back. Remember that, niggas lack. Yeah, I ain't do nothing back, but make tracks. Suck dick, nigga, eat my sack.
ท่อนแรกเลยเนี่ย six nine ได้พูดไว้ว่า they be saying this and that all that shit's cap ก็แปลง่ายๆเลยนะนี้บอกบอกว่าไอ้พวกคนพวกเนี้ยแม่งพูดโน่นพูดนี่อยู่ได้ แต่ทุกๆอย่างที่แม่งพูดแม่ง cap แม่งโกหก Pull up on them real life like where the energy at เขาก็หมายความว่าเวลาที่เขา pull up ไปหาจริงๆเนี่ยใน real life เนี่ยพวกมึงไม่เห็นจะมี energy ไม่เห็นจะมีพลัง ไม่เห็นจะพูดมากเหมือนตอนที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเลย six nine ครับก็ได้พูดต่อไปว่า I shot you I rob you and y'all ain't do nothing back มันแปลว่ากูเนี่ยยิงมึงปล้นมึง แล้วมึงก็ไม่เห็นจะทำอะไรกูคืนสักที Remember that จุดจุดจุด lack จำได้หรือเปล่าล่ะ พวกคุณอ่ะมัน lacking lacking ก็หมายถึงว่าจะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆยังไงดีครับ lacking ก็แปลว่าไม่ป้องกันตัวแบบไม่ระวังตัวไว้ตลอดเวลาทำให้มึงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดน และถึงแม้ว่าจะโดนเขายิงและปล้นไป ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขากลับฮะเหมือนในบาร์ต่อไปที่เขาพูดว่า y'all ain't do nothing back but makes tracks ก็คือพวกมึงไม่ทำอะไรกูคืนเลยไม่เห็นจะยิงไม่เห็นจะต่อยไม่เห็นจะกล้าทำอะไรเลย นอกจากทำเพลง diss กูคืนในที่นี้หลายคนเนี่ยควรสงสัยว่า six nine เนี่ยพูดถึงใครฮะ six nine ได้พูดไปถึง Chief Keef ครับ ในกรณีนี้นะเขาก็ได้พูดไปถึงกรณีที่เขาเคยจ้างเพื่อนของเขา Kooda B เนี่ยไปไล่ยิง Chief Keef ไว้ แล้วณขณะนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครทำอะไรเขากลับเลย มันก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาเนี่ยเอามาพูดในถึงท่อนนี้นั่นเอง
Shout out all y'all rappers, real life, no cap. The feds charge, so eat a dick, little nigga. Don't watch my face.
ท่อนต่อไป Tekashi sixnine ก็ได้พูดไว้ว่า ที่เขาพูดไว้นะว่า suck dick eat my sack ก็หมายความว่าตรงๆเลยครับ บอกว่าให้มาอมไอ้นั่นเขานะเลียไข่เขาด้วย แล้วเขาก็บอกไว้ว่า I shot at all your rappers real life no cap ก็หมายความว่าเขายิงจริง ๆ นะ ยิงไปหาพวกแรปเปอร์พวกมึงจริง ๆ ไม่ได้โกหก ไม่ได้ cap ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้ชาร์จเขาไว้กับคดีนี้ โดนไปเต็มเต็มเคสเลย a whole fucking case หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณกลับไปดูในคดีที่ six nine โดนจับไปล่าสุดนะ six nine ก็โดนย้อนคดีที่เขาจ้างคูดาบีไปยิง Chief Keef มันหมายความว่าที่เขาทำเนี่ยเขาทำจริง ๆ นะเว้ย so eat dick don't watch my face
Watch my face. Ain't no pity pat, run up on a nigga, give me that. Where your jewelry at, stupid little nigga? When I see you, we gon' make it brrrr. I got this
อืมในท่อนเนี้ยเขาก็ได้พูดไว้ง่ายๆเลยนะฮะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ล้อเล่นนะเขาจะ run up ไปขโมยคุณถึงที่เลยเพชรสร้อยทองอะไรของคุณอยู่ไหนเนี่ยเอามาให้กูให้หมด นอกจากนั้นไหนโปงปืนมึงที่มึงบอกว่ามีเนี่ยกูจะไปใส่แล้วก็ไปบรื้อไปยิงใส่คุณจริงๆ เหมือนที่เขาบอกว่า where your blicky at pull up on him make them brat ก็หมายความว่าปืนมึงอยู่ไหนไหนขอดูหน่อยดิเพราะกูมาถึงเนี่ยกูยิงมึงจริงๆนะ
I got this Vicky, Vicky, Vicky shot, make a milli rock.
อืม
Silly Blicky caught a dizzy shot, made him diddy bop. Still be posted by the chicken spot, got my city hot.
อืม เอาท่อนเมื่อกี้ก่อน ท่อนเมื่อกี้เขาก็บอกไว้ว่านะ ไอ้ silly blicky caught a dizzy shot make them diddy bop อ่ะ มันก็แปลว่าเหมือน blicky เนี่ยน่าจะเป็นชื่อแก๊งคู่อริของอดีตแก๊งของ six nine ครับ มันก็ใช้มา diss เวลาที่อย่างเช่น สมมติว่าคุณอยู่แก๊ง Crips หรือแก๊ง Blood อย่างเงี้ย คุณจะใช้ชื่อเรียกชื่อของแก๊งคู่อริคุณอะเอามาใช้เป็นกรณีที่ว่าพวกมึงกระจอกเหมือนพวกนี้อะไรประมาณเนี้ยเขาก็ได้พูดว่า silly blicky ก็เหมือนไอ้พวกโง่ๆเหมือนพวก blicky เนี่ยมันคงมาทำตัวโง่ๆใส่เขาแล้วก็โดนเขายิงใส่ทำให้ Diddy Bop แบบโดนยิงใส่กระเด็นกระดอนแบบวิ่งหนีกระเด็นกระดอน คือไอ้ท่อนเนี้ยเขาจะพูดประมาณว่าเขาเนี่ยโหดขนาดไหน เขายิงใครและไอ้พวกนั้นมันกระโดดโลดเต้นไปท่าไหนบ้าง นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าถึงแม้เขาจะโหดร้ายขนาดไหนแล้วเนี่ยเขาก็ยัง still be posted by the spot got my city hot มันก็แปลว่าเขาเนี่ยก็ยังไปนั่งอยู่ในร้านขายไก่ประจำบ้านของเขาเหมือนใน เอ็ม วี กูบ้าที่คุณทุกคนเห็นนะนั่นก็คือที่ที่เขากำลังพูดถึงนะ Got my city hot ก็หมายความว่าเขาก็ยังคงทำให้ city hot หรือว่าเขากลับมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็อย่างที่เห็นครับว่านิวยอร์กเป็นยังไงถ้าสุดท้ายเขาก็ได้พูดไว้ประมาณว่าถึงปืน จุดสี่ศูนย์ ของเขาเนี่ยจะมี silencer ที่ทำให้มันเก็บเสียงได้เนี่ยแต่เขาก็ยิงกระจุยกระจายอยู่ดีนะครับผม
Got the shot, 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 shot. Watch him twirl, then he drop, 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 drop. I got the game on lock, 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 lock.
เช่นกันครับในท่อนฮุกก็พูดประมาณว่าถ้าเขายิงแล้วใครจะเป็นยังไง ดูไว้เขาจะเป็นคนยิงโป้งปังโป้งปังโป้งปังเองนะถ้ามึงหล่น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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้บอกว่า I got the game on lock ก็หมายถึงว่าเกมเนี่ยเป็นของกูนะครับผม และใน verse ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น verse ที่เขาได้พูดถึง King Von ไว้เราฟังกันดู
Ring around the rosy, still keep it on me. Fuck a little semi nigga.
อย่างไอท่อนเมื่อกี้ที่เขาพูดไว้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงใคร ซึ่งหลาย ๆ คนที่ฟังก็คงจะงงมึงจะไปยิงกับใครมา คือ sixnine พูดไว้ว่า โอ้มึงอ่ะมีปืนนู่นปืนนี่แต่กูเนี่ยมาแบบมากับ choppa เป็นปืนกลปืนสงคราม แล้วกระสุนที่เขาได้ยิงคุณไป bullet that just hit him he won't make it to the doctor กระสุนที่ยิงโดนมึงเป็นเนี่ยจะทำให้มึงเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้กลับไปหาหมอด้วยซ้ำ stand over his body kick his head like it's soccer เขาหมายความว่าและในขณะที่มึงโดนยิงล้มลงไปกองนอนจมกองเลือดเนี่ยเขาก็จะเตะหัว แน่นอนว่าสิ่งพวกนี้ sixnine จะไม่น่าจะเป็นคนที่เคยทำนะฮะ แต่ท่อนต่อไปอย่างไรก็ตามเนี่ยเขากำลังจะพูดถึงอะไรบางอย่างลองไปฟังกันดู
Your man got shot, you made a diss track.
หืม
Go get a gun and get some get back. Your man got shot, he not coming back.
อืม
Go get a gun and get some get back. You a bitch, I knew you.
เห็นนี่หรือเปล่า
Go get a
นี่ไงแหละครับท่านผู้ชม คือตรงเนี้ยท่อนเนี้ย sixnine ได้พูดไว้ว่า your man got shot you make a diss track พวกมึงโดนยิงเนี่ย แทนที่มึงจะไปแก้แค้น มึงดันไปทำเพลง diss เฉยเลย Go get a gun and get some get back หมายความว่า เอาเวลาเนี่ยไปหยิบปืนขึ้นมา แล้วมึงไปแก้แค้นให้เพื่อนมึงได้แล้ว และหลังจากนั้น sixnine ก็ได้พูดต่อว่าไม่ว่า your man get shot he not coming back หมายความว่าลูกเพื่อนมึงอะโดนยิง แล้วก็มันจะไม่กลับมาแล้วมันตายห่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นมึงอะไปหยิบปืนแล้วไปแก้แค้นให้น้องมึงได้แล้ว ก่อนที่เขาจะ pause เอ็ม วี ของเขาไว้เป็นรูปนี้ slide for warn หมายถึงว่า ยิงเพื่อวอนเว้ย ไปแก้แค้นเพื่อวอนสักที ไอ้เหี้ย Tekashi six nine แม่งกลับมาป่วน โอเค ทุกคนก็รู้กันอยู่นี่คือวิธีการ marketing ของ Tekashi six nine อยู่แล้วฮะ แต่ว่าเป็นยังไงล่ะ และหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมนี่รอดูเลยครับท่านผู้ชม เป็นไง เขาจะพูดอะไรต่อรอดูกัน
Back, you a bitch. I knew you wouldn't ride for your homie. I knew you wouldn't ride by your dolly. They be on my dick, but if you know me, then you know me. Couple chains, good drip in the rollie, too swoley. Look.
อืมเสีย sixnine ได้พูดต่อไปว่า you a bitch มึงอะมันตุ๊ดกูว่าอยู่แล้วว่า มึงอะจะไม่ ride for your homies หรอก มึงอะไม่ได้เข้าข้างแก๊งมึงไม่อยู่กับพวกมึงหรอกถึงเวลามึงก็ไม่เอาหรอก I know you wouldn't ride by your dolly ก็หมายความว่ามึงอะถึงเวลามึงก็หนี และนอกจากนั้นพวกของมึงอะ they be on my dick but if you know me then you know me พวกลูกน้องของมึงเนี่ยชอบมาด่ากูชอบมา dislike กูอยู่นั่นแหละ แต่มึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูเป็นยังไงนะ มีเพชรมากมายสร้อยคอมากมาย couple chain good dips and a rollie too swolly ก็หมายถึงเพชรแล้วก็ rollie Rolex ที่เขาใส่อยู่นะฮะ
Big watch, big Cuban, tuck where, send Addy.
อืม
My guys, come near, no smiles, no games, fun where, Die today, can't get away. Fuck I got
อืม ก่อนจบเขาก็พูดไปเมื่อกี้ที่ต่อจากท่อนเมื่อกี้ที่เขาพูดว่า มึงก็รู้อยู่ว่ากูเป็นยังไงมีเพชรมีสร้อยมีคออย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่า look กูเนี่ยมี big watch big Cuban tough wear send addy big watch ก็คือนาฬิกาใหญ่มีสร้อย Cuban link tough wear เครื่องเสื้อผ้าที่อะไรที่ใส่กันเนี่ย ไม่ธรรมดา send addy ก็หมายถึงถ้าเกิดว่ามึงเนี่ย ส่ง addy หรือ address location มาที่อยู่มาเนี่ย กูจะส่งลูกน้อง my guys come in no smile ก็คือไม่ต้องยิ้ม no games ไม่มีเกม funware ก็คือไม่มีอะไรตลกทั้งนั้น ไม่มีอะไรสนุกทั้งนั้น เพราะพวกมึงเนี่ยจะต้อง die today หรือตายวันนี้ can't get away หนีไปไหนไม่ได้ แล้วก็ fuck it
You can catch a shot, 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 shot. Watch him twirl, then he drop, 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 drop. I got the
เป็นไง การกลับมาของ Tekashi sixnine ทุกคนรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง รู้สึกยังไงกับเพลงนี้ แน่นอนนี่เป็นวิธีการ marketing ของ six nine อยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นคนอื่นมา diss Lil Durk แบบนี้ โอเค เราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกหรือเรื่องที่รับได้ แต่พอมันเป็น Tekashi six nine น่ะมันจะมีส่วนหนึ่งลึกๆในใจเรารู้สึกว่ากูว่าแล้วว่ามึงต้องทำอย่างนี้ get ปะทุกคนมีความรู้สึกนี้เหมือนผมไหมผมก็ไม่รู้นะ และนอกจากนั้นครับทำไม Tekashi six nine ถึงจะต้อง aim กลับไปที่ Lil Durk แน่นอน sixnine กับ Lil Durk เคยตีกันเรื่องที่ผู้จัดการส่วนตัวของ six nine มาบอกให้ Lil Durk มาโพสต์ด่า six nine เพื่อที่จะสร้างกระแสแล้ว Lil Durk ก็มาแสแฉอะไรเต็มไปหมด แต่ปัจจุบันตอนนี้วินาทีนี้ Lil Durk ครับดังที่สุดฮอตที่สุด เพราะฉะนั้น six nine จะต้องมีเรื่องกับ Lil Durk ไม่ว่ายังไงก็ตาม และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอไปติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า gang gang peace เอ้ย ชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่า ชอบให้ผมมาแปลเพลงหรือเปล่า อยากให้แก้ตรงไหน อยากให้ปรับตรงไหน หรืออยากให้ไม่ต้องมีแม่งไปเลย หรืออยากให้มีแบบนี้ดีแล้ว คอมเมนต์มาไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า